สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่บุญ เนื้อเมฆพัตรนะนะครับนี่ นะครับก็ดูนะครับธรรมชาติความเก่าก่อนนะของเนื้อเมฆพัตรเห็นไหมครับ เนี่ยจะออกมันๆนะครับเหมือนที่สอสองบีเห็นไหมครับแล้วก็คราบตะกันต่างๆนะครับผมนะแล้วก็การยุบตัวของ โลหะนะครับเนาะเย็นตัว การพองตัวเย็นตัวของโลหะนะครับเนาะแล้วก็นี่ ดูด้านหลังนะครับเนาะเป็นหลังยันนะครับเนาะดูคราบตะกันต่างๆนะครับเนาะ องค์นี้นะครับพระปิดตาพิมพ์นี้ก็ผ่านมือผมพอสมควรนะครับองค์นี้แท้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับเนาะ ก็ได้มาจากจังหวัดตากนั่นแหละนะมันมีนะที่ที่ไปเที่ยวตากมาเนี่ยเพิ่งกลับมาถึง วันนี้นะนะครับประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับผมนี้นะครับเนาะนี่ แล้วก็จะมาลงกล้องส่องอีกองค์หนึ่งนะครับนะเป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเนาะที่ผมทำคลิปที่จังหวัดตากนั่นแหละนะเพื่อนๆพี่ๆนะแต่นะครับ แต่ทำที่นั่นมันไม่ได้ลงกล้องนะ นะครับแล้วมันก็เจอสวนลงแสงแดดอะไรมันก็เลยไม่ชัดนะครับมาดูอีกที นะครับมาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ ความเก่านะครับการแกะเก่านะครับเนาะงาเก่านะครับเก่าถึงยุคนะครับเนาะมาลงกล้องส่องกันชัดๆนะครับ ดูการแตกลายงาของงาเก่าเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะมาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ ก็นะครับเนาะไม่ได้ลงคลิปส่องพระกับเพื่อนพี่มาโอ้น่าจะสี่ห้าวันนะครับไปเที่ยวตากพักผ่อนนะครับแล้วก็ พอดีเมื่อเช้าก็วันนี้ก็เดินทางกลับนะครับก็ออกจากตาก สองโมงนะครับสองโมงเช้านะสองโมงครึ่งนะครับเนาะมาถึงนี่บ่ายโมงครึ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณห้าร้อยโลนะครับนี่ก็มากัน รถก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ก็ถือว่ารถไม่เยอะนะครับเนาะ ก็มาเรื่อยๆนะครับก็ ก็มาถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับก็พักผ่อนทำนู่นทำนี่อะไรเสร็จก็ พอมีเวลาว่างนะครับเนาะตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับเนาะหกโมงสิบสามนาทีนะครับก็ ก่อนจะพักผ่อนนะครับนี่นะครับ ก็เลยมา ชมพระส่องพระกับเพื่อนพี่สัก สักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับ ก็มานะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหาของพระปิดตาหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดกันก่อนนะครับเนาะดู เพื่อนพี่ดูความเก่านะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ดูก่อนนะครับเนาะ ธรรมชาติของเนื้อเมฆพัดนะแล้วก็ดูด้านหลังนะครับเนาะ แล้วมาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะการยุบตัวนะครับแล้วก็การ เนี่ยขาวๆใสๆเหมือนเนี่ยครับเนี่ยมันๆนะครับเหมือนดินสอสองบีนะครับเนาะมันจะออกดำก็ไม่ดำนะครับเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติของเนื้อเมฆพัดเก่าแล้วก็คราบตะกันต่างๆนะครับผมนะ นะมันจะออกประมาณนี้นะครับผมนะ ต้องขออนุญาตเจ้าของพระด้วยนะครับ พาดูง่ายนะครับเป็นการศึกษานะครับดูการยุบนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับผมนะ แล้วก็นะครับนี่ด้านหลังนะครับนะ ดูคราบตะกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ก็นะครับเป็น พระปิดตาของหลวงปู่บุญนะครับ ในเมฆพัตรนะครับก็ออกบัตรได้นะครับพระพิมพ์นี้นะครับ ออกบัตรตามที่ ที่ต่างๆทั่วไปนะครับที่สากลออกบัตรได้นะขอรับออกบัตรนะครับนะพระปิดตาเนี่ย เล่นหาสากลนะครับผมนะ เพราะนะครับ พระปิดตาของหลวงปู่บุญเนี่ยนะครับเขามีหนังสือ เขามีหนังสือที่ออกมาจากวัดของวัดกลางบางแก้วนะครับที่ศิษย์นะครับที่ศิษย์ ท่านรวบรวมข้อมูลจากคนใกล้วัดนะครับแล้วก็มาเขียนหนังสือนะครับเนาะ มันก็เลยมีข้อมูลที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเนาะว่า คือที่เขาหาข้อมูลก็คือมีคนที่ได้รับจากมือของหลวงปู่บุญนะครับสมัยหลวงปู่บุญยังอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมีการลงหนังสือมาแต่โบราณโบราณนะครับว่าเป็นเห็นไหมครับวัดกลางบางแก้วของหลวงปู่บุญนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็มีหนังสือของวัดนะครับอันนี้ก็หนังสือพระทั่วๆไปนะครับที่มีลงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ของเห็นไหมครับนะก็มีหนังสือเก่าทั่วๆไปนะครับ ที่ผมบอกอะรวมถึงหนังสือวัดของหลวงปู่บุญเห็นไหมครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับเนี่ยนะครับเนาะ พอหนังสือเล่มนั้นรู้สึกจะออกตั้งแต่สองห้า ศูนย์กว่าหรือหนึ่งกว่าเนี่ยที่ออกที่ออกจากวัดปากาบางแก้วนะครับ มาดูองค์นี้นะครับนะดูเลี่ยมทองสวยดีนะครับ ดูวันหน้าอีกทีนะครับเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยว เนี่ยนะครับดูวันหน้าอีกทีนะครับเห็นไหมครับ จะออกขาวๆใสๆนะครับมันเป็นวันหน้าของเมฆพัดเก่านะครับ เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับ เนี่ยดูนะครับการยุบตัวไหมครับ การยุบตัวของโลหะร้อนโลหะเย็นนะครับเนาะเพราะเมฆพัดน่ะก็คือโลหะผสมชนิดหนึ่งนะครับที่เขาเล่นแร่แปรธาตุนะครับเนาะ เห็นไหมครับมันถึงเป็นโลหะเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความร้อนเหมือนกันนะครับในการหลอมนะครับเนาะ เนี่ยดูนะครับผม นี่นะไม่มีนะครับเนาะเนี่ย นะครับเขาจะไม่ออกเมฆพัดเก่าเขาจะไม่ออกดำด้านนะครับเขาจะออกดำๆแล้วก็เนี่ยใสๆนะครับเนาะ ออกดำๆใสๆนะครับเนาะนี่นะครับ นะครับเนี่ยดำๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับเหมือนดินสอสองบีที่เอามาฝนนะครับมันจะไม่ดำปีนะครับเนาะ นะครับงานสนามนะครับงานสนามจะออกไปทางดำปีนะ นะครับดำปีแล้วก็สมัยนี้จะเป็นเหมือน จะเป็นเหมือนเงาเงาเหมือนสีลุ้งอ่ะพวกนี้นะเหมือนสีลุ้งอ่ะครับเนาะ ที่เขาเอามาจุ่มมันเป็นน้ำยาจุ่มนะครับเนาะมันจะออกสีลุ้งๆนะครับพี่นะ สีลุ้งๆแต่เราก็ต้องดูเนี่ยนะครับเมฆพัดเก่าเขาจะออกนะครับ นี่นะครับเนาะเมฆพัดเก่าเขาจะออกเนี่ยวันหน้าอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็การหุ การแบบหดตัวนะครับเห็นไหมครับ การยุบตัวหดตัวนะครับของเมฆพัดเก่านะครับเห็นไหมครับ นี่นะ เนี่ยนะครับแล้วก็คราบตะกันต่างๆเนี่ยนะครับนี่นะ นะครับมันจะออกเนี่ยนะครับดำๆนะครับแล้วก็จะมีขาวๆนะครับมันจะเป็นวันหน้าของ เมฆพัดเก่านะครับเนาะเนี่ยดูให้ดูอีกทีเห็นไหมครับ นี่นะครับเนี่ยมันจะออกดำๆเทาๆอย่างเงี้ยไหมครับ ดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ แต่การยุบตัวดูการยุบตัวดูหน้าท่านเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเนาะนี่ การยุบตัวนะการยุบตัวหดตัวของโลหะนะครับร้อนเย็นนะ ไม่พี่นะมันก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็นี่นะเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะพระปิตานะครับหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัตรนะครับ ดูหน้าท่านนะ เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับ มันจะขาวๆดำๆแยกตัวออกจากกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ แล้วก็คราบตะกันต่างๆตรงเศียรท่านนะครับเนาะถึงบอกนะครับพระองค์นี้นะครับแท้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับผมเนาะ นี่นะครับก็ได้มาจากตากนั่นแหละนะพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเนาะ เป็นหลังยันนะนี่แล้วดูเห็นไหมครับ มันจะแยกตัวจากกันนะครับเนาะเห็นไหมครับดำๆกับใสๆนะครับเนาะ เป็นธรรมชาติของเมฆพัดเก่านะครับแล้วก็มีคราบตะกันต่างๆนะครับ พระองค์นี้นะครับมีประสบการณ์เรื่องลือทางคงกระพันชาตรีนะครับเนาะ เป็นพระหลวงปู่บุญอีกรุ่นหนึ่งที่ที่น่าใช้นะครับเนาะมีประวัติรองรับนะครับแล้วก็ ออกบัตรออกใบได้นะครับเนาะออกบัตรออกใบได้นะครับเนาะ นี่นะครับ นะครับใช้สนิทใจนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะนะครับผม แล้วก็มานะครับนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับงาแกะวัดหนองโพนะครับที่ ทำคลิปไปเมื่อครั้งที่แล้วที่อยู่ตากนะมันมีแต่มัน มันไม่ชัดนะครับเนาะมันมันไม่ได้ลงกล้องด้วยนะครับเพราะขาจับจับกล้องอะไรก็ไม่ได้เอาไปนะครับแล้วก็เลย วันนี้มาส่องในทีนะครับว่านะครับความเก่าของ งาแล้วก็แกะเก่านะครับนางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เพื่อนพี่ดูรอยแกะนะครับตรงเห็นไหมครับรอบๆนะครับเนาะนะครับ แกะก็เก่านะครับน้องงาก็เก่านะครับถึงยุคนะวันนี้นะองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ งาก็แท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เก่า นะครับ แกะตรงเห็นไหมครับ ตรงสิ้นท่านอะไรท่านนะแกะเก่านะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็ดูนะครับ จนไขนะครับจนไขเข้าไปอยู่ในร่องงานะในร่องแกะไหมครับความเก่านะไม่คมเลยนะ นะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะนี่ นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเห็นไหมครับไปดูมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับที่อยู่กับอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เขา ที่เขาเปิดบูชากันเป็นแสนเป็นล้านนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยวันหน้างาเก่าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาบอกว่าแตกลายงาเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่แหละครับงาเก่างาแท้นะครับนี่นะ งาถึงยุคนะครับผมนะเนี่ย นะครับว่าด้านหลังดูง่ายเพราะมันไม่ได้แกะเพิ่มไงครับด้านหน้านะครับเขาก็ดูเก่านะครับแต่เขามีรอยแกะเพิ่มไหมครับ แกะเป็นรูปแม่นางกวักนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะ นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยคลาสสิกนะครับ ด้ามมีดหมอท่านนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเจอด้ามมีดหมอเก่าแท้ชัดเจนนี้ก็โอ้โห นะครับ แทบจะแบเบอร์นะครับผมนะ เพราะงาใหม่นะพี่งาใหม่เขาจะขาวนะ พี่อาจจะเคยเห็นนะงาใหม่นะครับงาใหม่จะขาวนะครับเนาะ งาพวกของหลวงพ่อกันอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อกันแล้วก็หลวงพ่อกวยแล้วก็สิงห์ สิงห์ที่แกะงานะครับเนาะนะครับหลวงพ่อหอมเห็นไหมครับสิงห์งาแกะหลวงพ่อหอมวัดชากหมากอะไรเงี้ยนะครับ งาใหม่เขาจะขาวนะครับเห็นไหมครับงาเก่าเขาจะออกเนี่ยครับ วันนาสีน้ำผึ้งน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยหรือเขาเรียกว่าฉ่ำนั่นแหละในความฉ่ำนะครับ เนี่ยนะครับนะ ถ้าเจอมีดหมอหลวงพ่อเดิมงางี้ก็นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย ก็แท้ดูง่ายนะพี่นะ เนี่ยงาเก่างาแท้จะออกวันน้าอย่างนี้นะ นะครับ นะครับด้านหน้าก็นะครับก็เก่านะนะครับแกะเก่าแล้วก็มีความเก่านะครับ นี่นะ นะครับ นี่ ดูตามซอกดูตามอะไรนะครับ หมดคมแล้วนะครับแล้วก็นะครับมีไขอะไรเข้าไปในร่องหมดแล้วนะ เก่าถึงยุคนะครับผมนะ เนี่ยดูนะครับ เพราะของหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกันนี่ท่านยุคสองห้านะครับสองพันห้าร้อยนะนะครับสองพันห้าร้อยกว่าๆก็ยังขาวๆอยู่เลยนะ นะครับแต่อันนี้นะครับความฉ่ำนะครับนะความเก่านะครับเนาะนี่ดู คลาสสิกนะครับผมนะนี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับวันนี้นะวันนี้ก็ นะครับก็กลับมาแล้วนะครับเนาะก็ชมพระสองพระด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเนาะแต่ก็เวลาว่างๆนะครับหลังหลังจากที่เสร็จงานประจำนะครับเนาะก็ หรือไม่ก็ก่อนวิ่งงานนะครับผมจะว่างช่วงนั้นนะครับนะก็พอดี นะครับเช้าก็ตื่นไปส่งเด็กนะนะครับก็มากินกาแฟกาแฟอะไรเสร็จก็ หยิบพระองค์ไหนได้ก็องค์นั้นแหละนะครับพอดีนะหาองค์ไหนเจอก็องค์นั้นแหละแล้วก็มาพูด ส่องพระกันสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานทำการนะครับก็ ที่เราชมส่องพระด้วยกันมาตลอดมันก็จะประมาณนี้นะวันนี้นะ ก็พักผ่อนเสร็จอะไรเสร็จก็ กลับมาส่องพระด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งติด คือให้กำลังใจกันมาตลอดนะนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็นะครับ เพื่อนพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ถ้าพอจะได้ข้อมูลได้ความรู้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ ฝากนะครับนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ